บาทกราบสวัสดีแม่วังปูน ทำใจให้สบาย เปิดใจให้กว้าง แล้วดูพลังแห่งการทำลายล้าง นี่คือของฟรีมีในโลก ดู ถ้าใครอยู่ตรงนี้นะครับ คุณจะได้กลิ่นแอมโมเนียฟุ้งเลยนะครับ เราจะได้กลิ่นแอมโมเนียฟุ้งกระจายเลยนะครับ เกิดจากการย่อยสลายนะครับ เกิดจากการกินแบบตะกละตะกลามของเขานะครับ ดู อ่า แสงมาแล้ว จากที่กลิ่นเหม็นๆนะครับ เมื่อทีมงานทีมนี้เขาฟัดกอดรัดฟัดเหวี่ยง ย่อยสลายแบบ อันนี้สามวัน สามวันนะครับ นี่ยังไม่อาศัยบทบาทของจุลินทรีย์นะครับ อาศัยบทบาทของไอ้รถถังนะครับ หรือไอ้ตังโกนะครับ นี่ทำไมเราจะไม่ชอบเขานะครับ ดู ผมเอาเศษปลานะฮะ เศษขี้ปลาไว้ถัง แล้วก็เปิดแมลงวันล่อมาใส่นะฮะ รอดูว่ากี่วันที่เขาจะทำการจัดการนะฮะ โอ้โห นี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์นะฮะ แล้วเรามีนะครับ เรามี นี่ นี่คือการกินที่เรียกว่าสุดยอด สุดยอดจริงๆนะครับ แล้วถ้าเรานั่งดูแล้วเราดมกลิ่นดูนะฮะ กลิ่นจะเปลี่ยนไปนะครับ เราจะได้กลิ่นแอมโมเนียระเหยขึ้นมานะฮะ น้ำตัวนี้นะครับ น้ำที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ย ผมว่าเอาไปรดต้นไม้นี่ น่าจะสุดๆนะฮะ น่าจะสุดๆเลยน่าจะสุดๆเลย ชั่วเราเจออะไรแต่ละอย่างนี่อย่า อย่ามองข้ามนะครับ เวลาที่เราเจอปรากฏการณ์ในธรรมชาติแต่ละอย่างเนี่ย ไม่มีอะไรเลียนแบบธรรมชาติได้นะครับ ธรรมชาติมันจัดสรรของมันนะฮะ ผมว่าธรรมชาติเนี่ยสุดยอด เอ่อ ไม่ต้องฝืนธรรมชาติ แค่ แค่จัดสัดส่วนให้มันเข้าที่เข้าทางเท่านั้นเอง ดู ดูนะครับ ดูธรรมชาติแล้วก็ เลียนแบบธรรมชาติ นะครับจัดสรรให้มันอยู่ ในสัดส่วนที่มันเหมาะสมนะฮะ ในที่ในทางที่มันควรจะเป็นนะครับแล้วมันจะ ตอบแทนเราเองนะครับ ไม่ไม่ต้องวิลิสมาลา เพราะว่าธรรมชาตินี่ คนเลียนแบบยากนะครับเลียนแบบยากมาก นะครับคนเลียนแบบยากมาก ดูนะครับ ปุ๊ด เราเอาตัวนี้นะครับปล่อยลงในกองของปลานะฮะ รับรองเลยนะครับรับรองได้เลย สุดยอดนะครับสุดยอดมาก นี่ นี่แหละ วิธีในการหมักปุ๋ยเนี่ยมันมันมันมีในธรรมชาติเราแค่ ทำตามธรรมชาติให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ นะครับ อาศัยธรรมชาติให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แทรกแซงไม่ต้องมากเอาแค่พอเหมาะแล้วเขาจะ จัดการให้เราเองนะครับเขาจะจัดการให้เราเองอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ ก่อนจากกัน จะเออีกที บุดเด้อ ใครรังเกียจก็รังเกียจไปนะแต่ผมนี่ชอบ ผมชอบมากเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ ที่คนน่ะมองข้ามมันมาตลอดเลยนะครับคนมองข้ามเจ้าสิ่งนี้มาตลอดเลย มองว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดพลาด มองว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรจะเกิดในกระบวนการทำปุ๋ย นี่นี่คือคือจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับจากการได้ ถูกบอกเล่าสั่งสอนมานะฮะ ว่าเวลาที่เราทำแล้วเกิด เจ้าตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยเจ้าไอ้รถถังนี้ขึ้นมาเนี่ย มันคือความผิดพลาดมันคือความ ไม่สะอาด มันคือความเสียหาย แต่ถ้าเราพิจารณาดูดีๆนะครับ เราเพ่งดูดีๆนะครับ มันคือความสุดยอดเลยนะครับมันเป็นความสุดยอดมันเป็นทางลัด มันเป็นโรงงานมันเป็นพนักงานผลิตที่ อือหือ The Destroy ของแท้นะนี่ ฉายาเขาเนี่ยเรียกว่า The Destroy ได้เลยไอ้รถถัง The Destroy จอมทำลายล้างเลยนะฮะ โอ้โห สุดยอดจริงๆมันจัดการซากสัตว์ภายใน วันสองวันเกลี้ยงนะครับ สำคัญคือเราต้องเก็บมันให้ได้ อย่าปล่อยมันเพ่นพ่านนะครับสำคัญคือต้องเก็บมันให้ได้อย่าปล่อยเพ่นพ่าน นะครับเรื่องกลิ่นผมบอกแล้วไม่ต้องไปคำนึงนะไม่ต้องไปคำนึง วิธีจัดการก็ตามวิธีนั่นแหละใส่ขี้เถ้าเข้าไปพอใส่ขี้เถ้าเข้าไปเนี่ยข้อดีคือเราจะได้แคลเซียมแมกนีเซียมจากขี้เถ้าได้ ความเป็นด่างนะครับได้ความเป็นด่างได้โพแทสเซียม นะครับได้ฟอสฟอรัสบ้างแล้วแต่วัตถุดิบที่มีแต่ไนโตรเจนจะไม่มี นะครับไนโตรเจนจะน้อยในขี้เถ้าหรือไม่มีนะเท่าที่เข้าห้องแลบตรวจดูนะ เราเอาขี้เถ้าใส่เข้าไปมันจะปรับกลิ่นให้เรานะครับกลิ่นเหม็นอย่าเพิ่งไปกังวลทำออกมาก่อนให้มันย่อยออกมาให้ได้ก่อน นะครับก่อนจากกันวันนี้พบกับพวกเขา โอ้โหมันกลิ่นมันสุดยอดมากชอบชอบนะ ดู ดู บาทกราบสวัสดีแมวบางโอน